สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มิก แชแนล วันนี้เราจะเราอยู่ในช่วงใหม่ของเรานะครับ ช่วง มิกพาเพลง อี พี หนึ่ง วันนี้เราจะมาร้องเพลงเป็นคาราโอเกะ เราจะร้องด้วยกันสองเพลง เพลงแรกก็คือ วอนหลวงพ่อรวยของพี่ของคุณมนแคนแก่นคูน เพลงที่สอง เพลงหมอกหรือควันของพี่เบิร์ดธงชัย เราจะมาร้องกันเลยนะครับ เริ่มจากเพลง วอนหลวงพ่อรวยก่อนนะครับ
อุ้ยอุ้ยมันรู้อยู่
ตอนนี้วอนหลวงพ่อรวยก็สอง สองร้อยล้านกว่าสองร้อยล้านกว่าก็กว่าวิวแล้ว โอ้โห ยอดวิวเยอะมากนะครับผม
ขนาดใกล้ๆกูยังยิงไม่โดนเลย
มาครับ เดี๋ยวเราจะมา
โกรธคุณอืม
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนจะยังไม่ทันร้อง ยังไม่ทันเปิดเลย ไม่มีดนตรีนะครับผม ลืมใส่
ไอ้เหี้ย
ลืมใส่ดนตรี ดนตรีหายไปไหนก็ไม่รู้อะเจอเจออุ้ยมันมันอย่างเงี้ยนี่ครับผม เราก็ร้องเพลงนี่ วอนหลวงพ่อรวยนะครับออบใจโซโซมาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นบึงงามตามมหาเจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาชี
วางวางแม่ง
เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ
เนี่ยเขาชอบมองผิดอ่ะ
นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอ สวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดล ให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล
ทีเดียวตาย
สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย
เฮ้ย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 
บาปที่ใครทำ เจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโสคุณวิภา สัพปโต นรุตตโม มหาลาภัง สิพสิทธิ ภวันตุเม สาธุ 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 ดึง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  ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอ สวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดล ให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำ เจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง ครับผม รอเพลงต่อไปกันเลยนะครับ มาครับผมเราก็มาเจอกับเพลงที่สองเพลงหมอกหรือควันครับเริ่ม ตึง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  ตึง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 
กูยิงไม่เลิก
ตึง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 
กูเริ่ม
ตึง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  หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นหนึ่งหมอกหรือควัน มองจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นพันไขวถึงบางเบาเข้าในตาเราก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นเช่นหมอกขาว และบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา
เฮ้ยเอออ่าได้เล่น
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึง ตึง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  ตึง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  ตึง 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 หมอกจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นพันไฟถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเราก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นเช่นหมอกขาวและบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ เตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา ถอนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา จะถอนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา ขอบคุณครับ เออครับผม ก็จบกันมาแล้วนะครับกับสองเพลงครับ เพลง กราบหลวงพ่อรวยมนต์แคนแก่นคูน แล้วก็หมอกหรือควัน เบิร์ดธงไชยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับกับช่วงมิกพาเพลงพบกันใหม่ในพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนบอกเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราและกดทั้งหมดครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับโจโจ